But it's too late now. I remember you and me, and how careless we
เอาแล้วนะครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกิจกรรมแบบมั่วๆ เอ้ยไม่ได้มั่ว ก็พอรู้มานิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมแบ่งเพชร10 ล้านนะครับ กิจกรรมก็มีตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 12 นะครับ ผู้เล่นเติมครบตามจำนวน 50 คนได้รับ 10,000 เพชร 100 คนได้รับ 15,000 120 ได้รับ 25,000 150 35,000 นะครับ และ 200 คนได้รับ 50,000 เพชรนะครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้จะมีเงื่อนไขนะครับทุกคน คนต้องเติมแพ็ค 0.99 ก็ประมาณ 150 บาทนะครับ 150 บาทถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ 0.99 ถึงจะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรม ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งได้เพชรเยอะนะครับ กิจกรรมนี้ต้องบอกเลยว่าต้องอวยพี่จีนให้แกเติมเยอะๆ <laughs> ก็กิจกรรมนี้เหมาะสำหรับแบบไม่ค่อยเหมาะสำหรับสายฟรีเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้จะเป็นกิจกรรมตกปลานะครับ กิจกรรมก็จะมีตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 12 นะครับ ตกพวกปลาคาร์ฟปลาหมึกปลาอะไรเนี่ยครับ ทั่วไปก็จะได้รับ 10 แต้มเนี่ยครับ พวกปลาก็ตามนี้เลยครับ แต้มตามจำนวน ส่วนวิธีการเอาแต้มไปแลกนะครับ วิธีการเอาแต้มมาแลกก็จะอยู่ตรงเมอริสนะครับ 6 แต้มจะแลกเพาะเลี้ยงอย่างละ100แลกหิน รับแลกผงเหลืองผงเขียวจำกัด พวกผงจำกัด 50 ครั้งนะครับ ใช้ 50 แต้ม 80 แต้ม 100 แต้ม และ 150 แต้ม พวกผงทั้งหมดนี้จำกัด 50 ครั้ง ส่วน 600 แต้มนี่แลกโกล้านหนึ่งนะครับ คลิปกิจกรรมก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยเข้าใจก็ถามเข้ามาคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสหน้าเจอใหม่ครับ